สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรนะคะ มาแล้วนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวราศีมังกร ช่วงสิ้นเดือนกันยานี้แหละค่ะ แล้วก็ต้นเดือนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงมีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ ธาตุดินนะคะ พลังงานชาวราศีมังกรอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ มาอัปเดตกัน ขอพลังงานชาวราศีมังกร 8 ดาบนะคะ ระวังเรื่องของความคิดมากคิดเยอะอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างนะคะ รอบตัวนะที่เกิดขึ้นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็ อาจจะติดกับบางอย่างหรือว่าติดอะไรเดิมๆนะคะ การยึดติดยึดมั่นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต้องปล่อยวางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ ชาวราศีมังกร Prince of Cups นะคะ อาจจะมีใครมาชอบคุยกับชาวราศีมังกรนะคะ อาจจะมีใครมา ชอบคุณแต่ยังไม่กล้าแสดงออกนะคะ หรือมีใครมาจีบๆคุยๆนะคะ ก็คุยแบบเพื่อนใจเย็นๆคุยไปก่อนนะคะ Hermit นะคะ ช่วงนี้ถ้าอะไรที่มันสับสนวุ่นวายนะคะ หรือว่าเหนื่อยท้ออาจจะต้องหาเวลาให้กับตัวเองนะคะ การชาร์จแบตชาร์จพลังงานนะคะ การปิดโหมดจากอะไรที่มันรู้สึกว่าวุ่นวายนะคะ อยู่กับตัวเองลองค้นหาอะไรกับตัวเองนะคะ ลองค้นหาสิ่งใหม่ๆกับตัวเอง หา adventure ใหม่ๆทำนะคะ มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าน่าเบื่อนะคะ หรือว่าเรื่องอะไรทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันรู้สึกว่า เหนื่อยๆนะคะ นิ่งๆ ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น Queen of Cups นะคะ พลังงานสัญชาตญาณของคุณอาจจะใช้ดีมากๆในช่วงนี้ เช่น Sixth Sense หรือว่าสัญญาณที่เตือนนะคะ ว่าคุณจะได้เจออะไร เตือนว่าคุณจะได้พบอะไรนะคะ อาจจะรู้สึกฝัน อาจจะรู้สึกถึงใครบางคนนะคะ อาจจะมีความวีคในเรื่องของอารมณ์ของความอ่อนไหวในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีใครเข้ามาจีบคุณ แต่ว่าก็กล้ากลัวในการเข้ามาจีบคุณอยู่นะคะ ขอให้เรียนรู้รู้จักคุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าคุยกันมานานแล้วรู้สึกมีอาการปิดโหมดกันเกิดขึ้นนะคะ นิ่งๆกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ใจเย็นก่อนเนาะนะคะ อาจจะต้องแบบหาเวลาพื้นที่ให้แก่กันและกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ Queen of Cups นะคะ อาจมีใครบางคนฝันถึงคุณรู้สึกถึงคุณนะคะ คุณมี Soul Connection นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็น Two of Cups นั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะโสด โสดแล้วรู้สึกฝัน รู้สึกได้สัญญาณ ได้ฝัน ได้ขอ ได้อธิษฐานนะคะ ได้พบเจอกับใครบางคน คุณกำลังที่จะได้พบเจอคู่รักคนรักที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ กับเป็นคนที่ Soul Connection ด้วย คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีแรงดึงดูด เป็นคนที่เคมีที่เข้ากันศีลเสมอกันบุญบารมีที่เหมือนกัน เป็นจิตวิญญาณที่จำกันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอเป็นรักแรกพบเลยทีเดียวนะคะ ใครที่โสด แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเจอใครแล้วคุยแล้วรู้สึกว่ามันถูกชะตา รู้สึกผูกพัน รู้สึกมีความอ่อนไหวหวั่นไหวกับพลังงานคนนี้ แต่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แนะนำให้ใจเย็นๆนะคะ อย่างช้าๆ นิ่งๆ ปล่อยวาง แล้วก็ตื่นรู้บางอย่างกับตัวเอง แล้วก็คุยหรือเรียนรู้กับเขาแบบธรรมชาติใจเย็นไปก่อน เพราะว่ามันจะมีเรื่องของอารมณ์ของ ความ อ่อนไหวหวั่นไหว หรือความกลัวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณกำลังพบเจอพลังงานแตกต่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแตกต่างเรื่องของอายุต่างชาติต่างภาษากันนะคะ แต่มีความลงตัว มีความ เคยพบเจอกันมาแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นเขาคือพลังงานที่เป็น soul connection แล้วอยู่ๆเข้ามาพบเจอกันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวการตกหลุมรักรักแรกพบทางจิตวิญญาณบางอย่าง มันจะทำให้คนทั้งสองคนมีความกลัวมีความแบบ เอ๊ะ ใช่ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆคุยไปก่อนนะคะ ใครที่เจอแล้ว แล้วก็มีเรื่องราวของการห่างกันไป นิ่งกันไปนะคะ อาจจะได้หวนกลับมานะคะ พบเจอกันอีกครั้ง เรียกว่าการ reconciliation นะคะ กับใครบางคนที่คุณมีช่วงเวลาความรู้สึกดีๆ ระหว่างเขาคนนั้นนั่นเองนะคะ อาจจะได้กลับมาอัปเดตและพบเจอกันนะคะ แล้วก็คุณจะได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อได้ไหมนะคะ หลังจากที่ห่างกันไปนั่นเองนะคะ The Star แล้วก็ King of Pentacles นะคะ คุณกำลังที่จะมีความฝันเป็นจริงนะคะ ในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้พบเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ 3 ดาบแล้วก็ 7 ดาบนะคะ อาจจะเจออะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของการฟื้นฟูในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่พบเจอ คุณจะได้พบเจอพลังงานความรักที่ไม่น่าเชื่อมากๆ และมีความแตกต่างมากๆ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ แตกต่างจากคุณมากๆเลย โดยสิ้นเชิงไม่ว่าคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒินะคะ อาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคมและเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุและผล เป็นคนที่นิ่ง มีความใจเย็น และก็เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในตัวเองนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเป็นระดับแบบโอ้โห ร่ำรวยเลยแหละ CEO ผู้บริหารใหญ่นะคะ แต่บางท่านได้พบเจอคนที่เป็นคนที่แบบอุดมสมบูรณ์ ถึงแม้ไม่ได้เป็นระดับ ผู้นำใหญ่โตขนาดนั้น แต่เขาก็มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ สามารถทำงานหาเงิน รู้จักเก็บเงิน รู้จักทำงานนะคะ เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ ดูดื้อๆ ดูดื้อเงียบ มีสังคมเป็นของตัวเอง สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมเหมือนกัน ถึงไม่ได้เป็นระดับขนาดนั้น เขาก็สามารถดูแล support คนรักเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ คนคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์แบบที่ว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เพราะว่าเขาไม่ให้ความเพ้อฝันมองทุกอย่างจับต้องได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่แตกต่าง ส่วนอะไรที่รู้สึกว่าเพิ่งคุยเรียนรู้กันรู้จักกันอีกไม่นานจะออกไปจากชีวิต อีกไม่นานจะปรากฏในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีเข้ามานะคะ ก็คืออาจจะเป็นมิจฉาชีพสแกมเมอร์ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องของ3ดาบแล้วก็7ดาบเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาเป็นตัวหลอกนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะคุยอะไรนะคะใจเย็นๆคุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ ทีนี้ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจนะคะ แล้วก็สุขภาพกายด้วยเช่นกันนะคะ หาเวลาชาร์จแบตพลังงานของตัวเองนะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย แต่มีอุปสรรค ความวิตกกังวล ความเสียใจเกิดขึ้น ความเครียดเกิดขึ้นในบางเรื่องนะคะ หรือว่าความเครียดภายในที่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น บางทีเราไม่เครียดแต่รู้สึกมันเครียดนะคะ ภูมิคุ้มกันตกต่ำแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน ระวังกลโกง คนไม่ดีเข้ามานะคะ อาจจะเข้ามาแบบ ในเข้ามา พูดอะไรทำให้รู้สึกว่า เราเชื่อหลงเชื่ออะไรแบบนี้ก็ต้องระวังคนไม่ดีสแกมเมอร์ด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ความฝันของคุณอยากเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็เขาเรียกว่าจะต้องแบบทำความฝันให้คุณเป็นจริงนะคะ เพราะว่าชาวมังกรคือธาตุดินอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นราชาเหรียญขึ้นมาก็เป็นพลังงานของสัญญาณสื่อว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนกับความฝันที่คุณรอคอย แต่กว่าจะไปถึงความฝันนั้นนะคะ ต้องมีอุปสรรค มีอะไรให้แก้ไข มีหนทางระหว่างทางที่ต้องแบบล้มและลุกไต่เต้าไต่ระดับขึ้นมากว่าที่จะอุดมสมบูรณ์ความสุข กว่าที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่อาชีพการงานนะคะ บางท่านรอคอยที่จะแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของการงานนั้นๆนะคะ ขอคำตอบของชาวราศี มังกร Recovery นะคะ แล้วก็ not the right time นะคะ ใจเย็นก่อนนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ที่คุณจะทำที่คุณจะตัดสินใจอะไรในเร็วๆนี้ อาจจะต้องปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้อะไรไปก่อน ใจเย็นไปก่อนนะคะ อะไรที่มันใช่หรืออะไรที่มันเป็นของเรา หรืออะไรธุรกิจหน้าที่การงานมันจะฟื้นฟู The Star Recovery คือการฟื้นฟูนะคะ สิ่งใหม่ๆฟื้นฟูในทุกๆเรื่องเลยก็ทุกๆเรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนใหม่จัดการระเบียบใหม่ของชีวิตของเรา แล้วก็ ลองทบทวนอะไรใหม่ๆ ลองเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆดูบ้าง แล้วก็ลองหา ชาร์จพลังงานใจของตัวเองด้วยนะคะ มีความฝันที่ต้องทำนะคะ อาจจะต้องแบบโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น ตัดอะไรที่มันวุ่นวายออกไปนะคะ not the right time รอจังหวะค่ะ รอจังหวะช่วงเวลาดีๆ วันนี้อาจจะต้องวางแผนไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าคุณจะทำอะไร ต่อไปนี้เชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องดูแลอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ